ให้พี่เขาเลยอ่ะ ดกได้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  มันเป็นสไตล์เย้ เออ
มาริวา
ไงครับคนขับครับคนขับครับผม
เฮ้ย
เฮ้ยเลี้ยวขวา
ยังไม่จบยังไม่จบ
เจเนซูโร มาริวา โนเนซูรา
ดูไอ้นี่ดูไอ้นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใครดูจบว่าแม่งอ้วกแตกแน่คลิปนี้ ไปอะไรกัน เอ้ยลี่เหี้ยแตกไม่ได้แดก อ่า
Arriba, Solo,
<laughs>
อะไรอะ
พี่โคตรเขินเลย
อายเขาบ้างไหมอะ อายใครบ้างไหมอะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูอยากไปเต้นนอกรถเลยนะสัตว์ Everybody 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 fuck you
ใครๆก็มองอ่ะใครๆก็มองอ่ะ
เอาดิเอาดิโย
เออ
โยได้แท็กซี่
เฮ้ยไอโย
เฮ้ย ไอสัตว์ห้ามกันเป็นแถวเลยเนาะ
พอแล้วเหนื่อย
โอ้
เหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยแล้ว
ไอ้บ้าเนี่ย เออ
สั้น
เอาอย่าเอามา
เป็นว่า
กูให้แสงไฟในวันนี้เบิร์ดบอกนะได้ไหน
เอาเข้ามา โยโยโย
เชโยเชโย
โชว์คิงสตัน
โอเค